สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทรถเช่า RDD Car Center ครับนะครับวันนี้เรามาเที่ยวแล้วหน่อยมาดูงานนะครับ ลูกค้าสั่งทำมาดิอ่ะ VIP นะครับกับสายรถตู้หน้ายาวแบบนี้นะครับสองคันนะครับก็เอามาเข้าร้านแบบสองคันแบบนี้เลยเดี๋ยวจะพาไปดูว่าลูกค้าสั่งอะไรบ้างแล้วก็ได้งานแบบไหนบ้างจริงๆก็จะบอกว่า ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะใครสนใจรถตู้และอยากทำ VIP เดี๋ยวจัดการให้นะครับก็วันนี้ก็มาบุกถึงโรงงานเลยมาบุกถึงโกดังเลยนะฮะได้ราคาที่หย่อนด้วยแล้วราคาที่ดีด้วยก็เลยมาทำให้ดูแล้วเดี๋ยวไปดูลูกค้ากันว่าลูกค้าทำอะไรไปบ้างกับ2คันนี้นะครับอ่ะ นะครับคันนี้นี่ใส่ป้ายแดงนะเราใส่ป้ายแดงนะไม่อยากอวดป้ายนะครับคันนี้จะเป็น commuter หน้ายาว นะครับแล้วก็ มาทำ VIP เพื่อที่จะไป วิ่งงานก็ได้นะคนเราก็ชอบอะนะยิ่งรถสวย มันก็ยิ่งได้งานใช่ไหมยิ่งรถสวยมันก็ยิ่งได้งานแล้วคนเลือกรถวิ่งนะครับเอาไปดูกัน VIP คันนี้เป็นไงบ้าง อันนี้ยังไม่เสร็จนะมากวนเขาเลยนะครับมากวนเขาเลย คันนี้ก็เป็น VIP ดูดีบันไดอย่างเฟี้ยวเลย ใครสาย VIP ก็อย่าลืมแล้วเบาะโคตรเทพบอกเลยว่า คันนี้จัดเบาะแบบเป็นอาผาดไฟฟ้าแล้วก็มีนวดด้วย นะฮะมีนวดด้วยเดี๋ยวลองดูใครชอบรถตู้ก็ติดตามไว้นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้าใครอยากทำรถตู้ก็จัดมาดูดิอ่างเอิงนะครับลูกค้าสั่งจัดแบบนี้เลยโคตรรอโคตรน่านั่งอ่ะ น่านั่งมากนะครับแล้วก็ข้างลงข้างหลังแล้วไม้เนี่ยเขาบอกว่ามี2แบบนะ มี2แบบก็คือไม้ขาวกับไม้เขียวไม้ขาวเนี่ยจะใช้งานได้ประสิทธิภาพได้น้อยกว่าไม้เขียวเพราะว่า อาจจะใช้งานไปนานๆอาจจะพองได้บุบได้แต่แล้วก็มีกลิ่นแต่ถ้าเป็นไม้เขาบอกว่าไม้ขาวเนี่ยจะใช้ กลิ่นกว่าจะหายในรถอ่ะจะแสบตรงแสบตาเนี่ยใช้เวลาประมาณ4 เดือน 5 เดือนถึงจะจบแต่ถ้าไม้เขียวจบเลยทนทานก็ลักษณะการใช้งานก็คือยาวๆ10 ปีอันนี้ก็คือเราจัดไม้เขียวให้เลยนะครับเราจัดไม้เขียวให้เลยนะครับแล้วก็ตามความต้องการของลูกค้าทุกอย่างเป็นระบบใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับเป็น VIP แบบจ๋าๆเลยนะครับแบบ หล่อเลยอ่ะขึ้นมาคือนั่งสบายนะครับขึ้นมาคือนั่งสบายเนาะ อ่ะนะครับก็ภายในเปลี่ยนใหม่หมด นะครับใครอยากได้ก็จริงๆแล้วเริ่มต้นอยู่ 120,000 บาท 130,000 บาทเนาะ แล้วก็จะมีเป็นเบาะแบบเบาะไฟฟ้า นะครับเบาะไฟฟ้าตัวนี้ก็จะเป็นเบาะอาผาด นี่ดู โคตรสบายสบายจัดอ่ะก็ยินดีกับลูกค้าด้วยนะครับเอารถไปก็คือครอบครัวนั่งสบายเลย นะครับแล้วก็ ใช้เงินสมมุติว่าใช้เงินเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รถตู้อ่ะ commuter เนี่ยถ้าเป็นป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่1.3 ล้านนะ ตก1.4 ล้านใช่ปะ ตก1.4 ล้าน นะครับแต่ถ้าเป็นมือสองเนี่ยอยู่ประมาณ1 ล้าน 1 ล้านบวกลบนะครับแล้วแต่ว่าเลือกกันยังไงอะไรยังไงนะครับ แล้วก็บวกค่า VIP ถ้าอยากทำแบบเต็มๆเลยมันก็สุทธิ300,000นะ300,000 400,000อย่างคันนี้ มีเกือบ 450,000เพราะว่าตัวเบาะคู่หน้าเองเนี่ยงบก็เกือบ 90,000แล้วนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันปรับไฟฟ้าได้นะครับปรับไฟฟ้าได้ปรับล้มหลังได้แล้วก็ปรับเอนได้เนี่ยมันเป็นเบาะของอาพาธนะครับ ก็เท่ากับว่ารถตู้บวกตกแต่งแล้วเราจ่าย1.5 ล้านเราได้แบบ VIP แม่งเต็มระบบเลย เต็มระบบแบบเต็มระบบจัดๆเลยนะครับ1,500,000 บาท ถ้าเทียบกับรถหรูนะฮะรถหรูก็คือเป็นพวกแบบอาพาธเวลไฟนะ อาพาธเวลไฟนะครับเป็นรถแบบครอบครัวเล็กๆอะนะ อันนั้นก็เราจะจ่ายนะเราจะจ่ายอยู่ประมาณ4 ล้าน โอ้เท่ากับว่าประหยัดไปเยอะซ้อมก่อนซ้อมรวย ประหยัดไปเยอะมากแล้วเราได้ความสบายแล้วเราได้ช่วงยาวแล้วเราได้ ความ VIP ครบแล้วอะนอนสบายมากเลย นั่งสบายนอนสบายสำหรับ2ตัวนี้นะครับลูกค้าสั่งเป็นแบบเก้าอี้ไฟฟ้าของอาพาธมานะครับแล้วก็สามารถปรับได้ปรับนวดหลังได้ปรับเอนได้เป็นไฟฟ้า2ตัวนะ2ตัวคู่นี้มี 90,000 นะครับส่วนด้านหลัง ด้านหลังนี่คือเป็นโซฟาปกตินะครับก็ไม่ได้เอาแบบไฟฟ้านะครับก็ส่วนใหญ่อะหลักๆอะนะมีไฟฟ้า2ตัวก็พอแล้วเหลือแล้วนะครับสำหรับผู้ใหญ่นะคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็ข้างหลังเราก็เป็นพี่น้องนั่งได้นี่อันนี้เฉพาะเบาะนะเราคุยกันเรื่องเบาะก่อนนะแล้วแต่ว่างบเราประมาณเท่าไหร่มีเท่าไหร่อะไรยังไงแต่คันนี้ถือว่าเต็มเริ่มต้นอยู่ 120,000 บาท 120,000 บาทมีอะไรบ้าง 120,000 บาท แล้วตัวได้แอร์ไมโครบัสนะ แอร์ไมโครบัสเนี่ยบอลบอกว่าจำเป็นนะถ้าเป็นรถตู้ใช่ปะ แอร์ไมโครบัสจำเป็นมากเพราะว่ามันจะให้ความฉ่ำได้ไว มากกว่าแอร์เดิม นะครับ มากกว่าแอร์เดิมเนาะ อ่ะ120,000 บาทได้อะไรบ้างนะ ข้างเนี่ยทำให้หมด ซ้ายขวา กับ หลังคาแล้วก็แอร์ไมโครบัส มีแน่ๆนะครับ แล้วถ้าอยากได้เพิ่ม ก็ลองดูว่าแบบอยากได้ option ไหน แต่คันนี้ตัวท็อปหมดเลย แม้กระทั่งเครื่องเสียงก็ลูกค้าสั่งตัวท็อปอยากจบไปเลยจบไปเลยแล้วเอารถไปทีเดียวเลยนะครับ ก็คันนี้จ่ายมาทั้งหมดก็คือ1,500,000 1,500,000 บาท รวมรถเป็นมือสองนะรถเป็นมือสองเลขไมล์น้อยมากคันนี้นะครับ ก็เอามาทำประมาณ10 วัน อันนี้งานยังไม่จบเลย งานยังไม่จบเลยนะครับ ก็รอเก็บงานก็มาถ่ายดูกันก่อนเนาะสวยเลยนะครับ เบาะนี่ก็เป็นแบบเบาะมิกกี้เมาส์และข้างหลังเนี่ยมันก็สามารถที่เหมือนแบบ เคยนั่งเครื่องบินไหมมันก็จะมีที่แบบวางแก้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นพับนี่เป็นที่วางแก้วอะไรแบบเนี้ย เนี่ย อันนี้คือข้างหลังเนาะนะครับ แล้วก็พับเก็บได้แบบนี้ นี่นะครับ ทั้งสองฝั่งเลย คือจัดเต็มมากนะครับ สาย USB AUX นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วก็ไฟตัวพวกนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ อันนี้ก็คือ signature เลยนะ signature เลยแล้วก็เพิ่งทำแล้วคันนี้คือคันแรกนะครับ ก็เป็นลายแรกๆที่ลูกค้าได้ไปอ่างเอิงนะครับ ก็อ่างก็ให้ความสว่างนะครับ หรือว่าเราจะเอาเป็นโทนแบบเรียบหรูก็ได้ แค่นี้ก็หล่อแล้ว หล่อจัดเลยเนี่ยดูดิเอาไปจบเลยก็เหมือนรถบ้านคันหนึ่งนะ เหมือนรถบ้านคันหนึ่งแล้วก็อุปกรณ์การใช้ครบๆนะครับเบาะก็จะเป็นแบบเบาะแบบโซฟานั่งสบายมาก ยิ่งคู่หน้านี่ยิ่งแบบ ออโต้ด้วย ทั้งคู่เลยเป็นระดับแบบไฟฟ้านะครับ แผงข้างนี่ก็จะเป็นพวกซับพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังด้วย สวยนะ สวยมากนะครับ แล้วอย่างข้างหน้าเนาะ ข้างหน้าก็ตกแต่งเป็นแบบเนี่ย เราอยากได้แบบไหนอ่ะเนาะออกแบบได้เลยนะครับ แล้วก็ร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านที่ ตกแต่ง VIP ได้แบบ สวยมากแล้วก็ งานดีนะครับรับประกันในเรื่องของการคอกแคกนะ VIP เนี่ยถ้าทำไม่ดีนะทำสวยอะมันทำไม่ยากครับ แต่ทำดีมันทำยากนะ ทำสวยเนี่ยมันทำแป๊บเดียว แต่ทำดีเนี่ยมันทำยากมาก ไอ้ชุดที่พวกเนี้ยตีด้วยไม้ทั้งหมดนะแล้วเขารับประกันเลยว่าไม่คอนไม่อะไรนะครับ แล้วก็ เลยแนะนำแล้วลูกค้าก็เชื่อด้วยก็ ออกมาแล้วอะเนาะอยากทำให้มันจบนะครับ เสียตังค์แล้วนะครับ ก็อยากทำให้มันจบเกียร์ออโต้พื้นเพลิน แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตู้เย็น นะครับ แล้วก็ใช้งานได้จริงเต็มจัดอ่ะ บอกได้เลยว่าเคสนี้เดือดนะครับ เคสนี้เดือดนะครับ ตู้เย็นเนาะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นบาร์ นะครับ เป็นบาร์แบบนี้นะครับ ก็ ถือว่าเต็มเลยแผงประตูโครงประตูข้างนี่ สวยมากก็จบอะออกไปหล่อแน่นอนนะครับ ออกไปหล่อแน่นอนนะครับ อันนี้คือตู้ VIP แล้วจะรับงานจะไปใช้ส่วนตัว ด้วยราคา รวมรถแล้วก็1,500,000 บาทจบแล้วอ่ะ ได้แบบนี้เลย จบเลยนะครับ แต่ราคาเริ่มต้นนะ ก็ ดูดีสวยไหม สวยมากอ่ะ โคตรสวยอ่ะข้างในประตูก็เป็นประตูไฟฟ้าแล้วเต็มระบบนะครับเต็มระบบ แบบนี้ อย่างจบเนาะ ก็บุกถึงโรงงานเลยแล้วก็ได้ราคาที่มันดีด้วยนะครับอ่ะ นี่ นะครับข้างเครื่อง สวยมากนะครับ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวพาไป รับชมอีกคันหนึ่งนะครับอันนี้คือ รถตู้ VIP สวยมากนะครับสวยมาก โทรหาบิ๊กดิ อ่ะกับอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้ก็จะเป็นงบ ประมาณคือคันนู้นนะเต็มระบบแล้วใช้ของดีไม่ว่าจะเป็นพวกจอเป็นพวกอะไรคือใช้ของดีทั้งหมดนะครับก็อยู่ที่ออปชั่นนะครับเงินในกระเป๋าก็อยู่ที่ออปชั่นนะครับแล้วก็ 120,000 บาทสามารถทำได้แล้วจบได้แล้วสวยแล้วหล่อแล้วนะครับอ่ะทีนี้มาดูของงานของคันนี้บ้างนะครับก็พี่ๆเขาก็กำลังทำกันอยู่เลยเนาะกำลังทำกันอยู่ อันนี้ก็พื้นตีหมดแล้วนะครับก็อยู่ที่ว่า เราชอบแบบไหนมากกว่านะชอบแบบไหนอะไรยังไงแล้วก็ จะจัดการได้แบบไหนนะครับแล้วก็เบาะเบอะสามารถเลือกสีได้อันนี้ก็เป็นโซฟาใหญ่อันนี้ลูกค้าวิ่งทัวร์นะครับสำหรับไปวิ่งทัวร์นะครับก็จัดออปชั่นแบบกลางๆนะครับไม่ได้หวือหวามากก็คือ ก็อยู่ที่ชอบเนาะอยู่ที่ชอบนะครับ แต่สวยรับประกันปลั๊กไฟสิ่งอำนวยความสะดวกครบอันนี้คือเอาไปวิ่งทัวร์นะครับส่วนคันนู้นเลยทำไว้ใช้งานนะครับใช้งานในบ้าน จบจัดอะบอกเลยเนาะ อ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอามาอวดรถตู้ VIP กันกับที่ร้านเลยนะครับกับที่ร้านเลยพี่ๆเขากำลังทำกันอยู่แบบนี้ เนาะ ก็มาขวางการทำงานของเขาเลยเนาะมาขวางการทำงานของเขานะครับคันนี้ก็จะเป็นหน้าสั้นเนาะเจนที่แล้วนะครับเจนที่แล้วเขาเรียกว่าโม่งใหญ่เนาะโม่งใหญ่ปีเก่านะครับก็มาทำในเรื่องของหลังคาทั้งหมดนะครับทำในเรื่องของหลังคาทั้งหมด อ่ะนะครับอันนี้คือเป็นส่วนเล็กๆกับรถตู้ VIP ที่ น่าสนใจ ให้ความน่าสนใจมากๆนะครับกับบอลพระนคร RDD Car Center นะครับก็ มาจัดการให้แล้ว2ลำแบบนี้เท่ๆแบบนี้ก็รอเสร็จงานก็เดี๋ยวเตรียมรับกลับบ้านได้หล่อแน่นอนเนาะหล่อแน่นอน อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ VIP แต่ก็ รอเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับรอเสร็จเก็บงานทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็จะมาทำแล้วก็เดี๋ยว ไปจัดการทำคอนเทนต์กันฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับกับบอลพระนครคา RDD Car Center ใครสนใจหรือว่าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็ฝากเบอร์ติดต่อไว้ด้วยครับ 0942495297 นะ 0942495297 ใครอยากแต่ง VIP มา บอลพระนครคา RDD จัดการให้ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ไปแล้วสวัสดีครับ
เองเอาไปถ่ายอันนั้นอีกถ่ายปิดอ่ะเดี๋ยวเปิดประตู มาแล้วเหรอ